สวัสดีค่ะ Welcome back to N J J Family Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาว่ากันต่อเรื่องอะไรคะลูก Montessori หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันนะคะจะเป็นคลิปง่ายๆนะคะของเรื่อง Phonics นั่นเองนะคะ อันแรกที่เจมี่พูดได้ก็จะเป็น b right say b yeah b b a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  Phonics หลักการง่ายๆนะคะก็คือการ ที่นิ้งนะคะสอนลูกเกี่ยวกับภาษานะคะ นิ้งก็จะเริ่มด้วยภาษาอังกฤษนะคะ Phonics awareness นะคะก็คือการเรียนรู้นะคะในการเขาเรียกว่า เสียงพยัญชนะของใช่บะ ของตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ หลักการคือนิ้งจะไม่เริ่มกับ A B C D นะคะหลักๆที่เราอยากจะเน้นให้เขา เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาพูดได้ง่ายแล้วก็ชัดแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะ ก็จะมีตัว ตัว M นะคะมามัมมาแล้วก็ p p ตัว P แล้วก็ตัว D นะคะ T แล้วก็ T แล้วก็ D D แล้วก็ d d อะไรเงี้ยนะคะ จะเป็น ห้า ตัวหลักที่นิ้งฝึกลูกนะคะ อย่างเช่น phonics คำอันแรกที่เจมี่พูดได้ก็จะเป็น b right b b ดังนั้นเนี่ย trick ในการสอนลูกพูดเริ่มต้นคำศัพท์ง่ายๆภาษาอังกฤษนะคะ อย่างแรกนิ้งก็จะมีเป็น tray เป็นบาสเกตแบบนี้ให้นะคะ โดยอันแรกก็จะเป็น b นะคะ เราก็จะแนะนำลูกนะคะก็คือ introduce ลูกอันแรกก็คือ b right Jamie b แบบนี้ โดยตะกร้าเราตอนแรกก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่อันนะคะ เช่น buck นะคะ ก็เป็น b a g buck ball แล้วก็ boat นะคะ ง่ายๆนะคะ This is the letter B. B sound B B B Say B. Yeah, B B B Yes, B. Good job, good boy. B. Yeah, buck. Yeah, B. พอลูกเริ่มเป็นแล้วเราก็ค่อยเพิ่ม vocabulary ให้ลูก เช่น banana แล้วก็ bird นะคะอันนี้ก็เริ่มด้วย bird นะคะ สังเกตว่า ใน treasure yeah basket ของเรานะคะ จะมีหลากหลายเลย มีทั้งสัตว์ มีทั้ง banana มีชนิดตารางที่มันหลากหลาย เพื่อให้เขาจดจำตัว phonics ให้ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องสีหรือเรื่องเอ่อเรื่องของชนิดสัตว์อะไรเงี้ย ให้มีทั้งพาหนะ มีสัตว์ มีอะไรอย่างเงี้ย แต่ขึ้นต้นด้วย b นะคะ ก็เป็นการเรียนรู้ vocab แล้วก็การจำสะกดคำง่ายๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนแรกในการฝึกลูกพูดนะคะคำศัพท์ แล้วก็ฝึกในเรื่องของเรียน phonics awareness นะคะ ขั้นตอนที่สองเราก็จะมีเป็น letter sound book แบบนี้นะคะ ให้เขาได้ฟังเสียงให้ชัดเจน แล้วก็ค่อยๆแบบเหมือนเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่เขาสามารถที่จะจะจำวิธีการพูดของพยัญชนะนั้นๆได้นะคะ ตัวสะกดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Bring your bat and bring your ball.
ซึ่งตอนแรกนะคะนิ้งก็ทำให้เขาดู แต่ตอนนี้เจมี่ก็ทำเองได้นะคะ เขารู้ว่าตรงนี้นะคะเป็นที่แสงโดนเป็นเนี่ยค่ะ จิ้มเข้าไปตรงนี้ก็จะมีเพลงออกมานะคะ เขาก็จะรู้ เพราะเราทำให้เขาดูตลอดนะคะ
Bat and bring your ball.
B B
Bring your bat and bring your ball to the park to play.
Yeah B
Bat and bring your ball.
B
Trains are chugging up the hill. Choo, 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 choo. Trains are chugging up the hill. Choo, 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 choo. Open wide, the doctor said, Ah, ah. Let me look at your sore throat, please say ah. My ear hurt, I was in pain. A, A.
อะอะ
And so my arm,
อะอะ
and so my arm, ah, ah, and so my arm, they're causing me alarm. The ink is spread all over the desk. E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  Inky's wet.
Inky mouse. Inky mouse.
อืม
S I T. Sit.
เคล็ดลับต่อไปอันที่สามก็คือว่าเราต้องพูดช้าๆ ชัดๆ แล้วก็ย้ำให้เขาเสมอ อย่างเช่น สมมุติว่าเราจะสอนคำว่า b นะคะ เราก็ต้องบอกเขาว่า this is the letter B ก็ได้ แล้วก็ b it's แล้วก็บอกเขาเป็น b sound หรือจะเป็นง่ายๆก็เป็น b sound ก็ได้ แล้วก็บอกเขาว่า this is a ball อ่ะอยากให้ลูกเรียนกับ ball ให้เขาเข้าใจคำหมายว่า ball เราก็ต้องพูด ball หลายครั้งนะคะ เช่น this is a ball this ball is green do you want to have a ball you wanna take the ball ก็คือย้ำๆคำศัพท์เดิมๆให้เขานะคะ ตัว phonics awareness อะค่ะทำไมนิ้งถึงย้ำเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่านิ้งเชื่อว่า อันนี้คือความเชื่อส่วนตัวแล้วก็การที่เราไป research ส่วนตัว ก่อนที่ลูกจะอ่านหนังสือออกอย่างเงี้ยเขาก็ต้องฟังก่อน แล้วเขาก็ต้องพูดก่อน ดังนั้นเนี่ยเราอยากจะ build foundation ให้เขานะคะโดยการเอา foundation phonics awareness ให้คล่องเพื่ออนาคตเขาสามารถที่จะอ่านตัวอักษรได้ง่ายกันนะคะ อันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันช่วงขวบครึ่งนึงก็จะเริ่มให้ลูกฝึกในการอ่านแบบ ตัวสะกดง่ายๆนะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับพ่อแม่คนไหน แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้ววันนี้ขอไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พระเจ้าอวยพรค่ะ